น่าไม่อายจริงๆ พิรุธชัดเกาหลีใต้ ตั้งใจยอมมาเลเซียในศึกเอเชียนคัพ หลบญี่ปุ่น ด้านโค้ชซาอุดิอาระเบีย ลั่น แปลกมากที่เกาหลีใต้ ไม่ชนะ ด้านโค้ชเกาหลีใต้ ลั่น ไร้แผนเลี่ยงญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ ล่าสุดกลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการฟุตบอลที่แฟนๆหยิบยกมาวิจารณ์กันอย่างหนัก หลังจบเกมที่เกาหลีใต้ ตัวเต็งแชมป์รายการเอเชียนคัพ แต่ผลงานกลับแผ่ว เกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มทำได้เสมอมาเลเซีย สามต่อสาม เหตุที่เป็นแบบนี้เพราะญี่ปุ่นเต็งหนึ่งของรายการไปพลาดแพ้อิรัก ซึ่งส่งผลต่อการไขว้ไปเจอแชมป์กลุ่มที่ทีมโสมขาวอยู่ และนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลเอามาวิเคราะห์ว่าเกาหลีใต้ตั้งใจทำผลงานไม่ดี เพื่อจะเป็นรองแชมป์หนีการเจอกับทีมซามูไรบลูในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือไม่ โดยเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มที่เจอทีมเสื้อเหลืองเพจดังอย่าง The Next Coach ได้วิเคราะห์สองจังหวะที่เกาหลีใต้เหมือนตั้งใจพลาด ทั้งที่ทีมระดับนี้ไม่น่าจะพลาด โดยได้โพสต์ว่าให้ภาพเล่าเรื่องเองแล้วกัน ตอนผมเขียนนั่งเขียนไปขำไปตลอดวิเคราะห์สองประตูที่เกาหลีใต้เสียให้กับมาเลเซียแบบไม่เมคเซนส์สุดๆ เพราะมันฉีกทุกกฎฟุตบอลที่เคยเรียนมาทั้งหมด ประตูแรกเกาหลีเสียบอลหน้าประตูแบบทะแม่งทะแม่ง แล้วโดนสวนกลับในสถานการณ์ สอง วี สอง แต่อยู่ดีๆ พี่กองหลังเกาหลีเราก็ไม่ประกบคู่ไม่เล่นเกมรับ และวิ่งเข้าไปเป็นผู้รักษาประตูอีกคนเฉยเลย คำถามเดียวคือ ทำไปเพื่ออะไร ขอโทษที่หยาบคายเพื่ออรรถรส ประตูที่สองได้โปรดขยับเชฟเป็นรูปตัววี บอกเลยนี่คือการยืนเชฟ เกมรับที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่ดูบอลมา คืออยู่ๆพี่แบ็กซ้ายพี่เกา ก็ยืนลายแบบโคตรสูงและปล่อยให้ผู้เล่นมาเลเซีย วิ่งแซงแบบหน้าตาเฉย แถมยังไปเตะเขาแบบงงๆ แจกจุดโทษไปอีก ทั้งหมดทั้งมวลทำไปเพื่ออะไร ให้แฟนบอลตัดสินเองแล้วกัน ขณะที่โรแบร์โต มันชินีเฮดโค้ชทีมชาติซาอุดิอาระเบียตอบคำถามสื่อหลังถูกถามถึงผลการแข่งขันระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้เสมอกับทีมชาติมาเลเซีย สามต่อสาม เพื่อหลีกเลี่ยงการพบกันกับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เฮดโค้ชชาวอิตาลีได้เผยว่า ใช่ มันเป็นผลการแข่งขันที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น หากเป็นเรา เราต้องการชนะ ทั้งที่เรามีโอกาสมากมาย ถ้าคุณต้องการเป็นแชมป์ คุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนอกจากนี้มันชินียังเผยว่าเขายังอดหัวเราะไม่ได้ หลังเห็นภาพเจอเก้น คลินมัน กุนซือชาวเยอรมันของเกาหลีใต้ ยิ้มตอนถูกมาเลเซียนำ สองต่อหนึ่ง โดยล่าสุดคลินมันให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่ายืนยันว่าไม่มีแผนใดๆในการที่จะเลี่ยงเจอกับญี่ปุ่นพร้อมโอดว่าทีมของเขาน่าจะเป็นฝ่ายชนะเราไม่ต้องการหลีกเลี่ยงญี่ปุ่นแน่นอนว่ามันไม่ใช่แผนของเราที่จะเสียสามประตูในวันนี้เราต้องการผ่านเข้ารอบให้ได้ก่อนนั่นคือเป้าหมายของเรามาเลเซียเล่นด้วยใจอย่างมากและคุณต้องให้เครดิตพวกเขาแต่เราน่าจะชนะเกมนี้ทางนี้เกาหลีใต้จะเล่นเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีแฟนๆต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า จ่ายบอลเสียทิ้งเฉยๆทางที่ครองบอลได้เหนือกว่าเห็นได้จากการเข้าทำคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตลกตรงที่นักเตะทำหน้าซึมเสียใจผิดหวังแหมตีบทแตกจริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซาอุทั้งใจครับงานนี้หมั่นไส้จริงๆตกตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมไปเลยนะเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกมนี้อยากให้เกาหลีแพ้ออสเตรเลียจริงๆนะสะใจแน่ส่วนญี่ปุ่นน่าจะแชมป์แหละคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะใช้ระบบเอาทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมมาจับสลากประกบคู่อีกครั้งจะได้ไม่มีการเลือกเล่นหรือเล่นไม่เต็มที่หมดสนุกกันพอดีศักดิ์ศรีโยนทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกาหลีใต้กับซาอุดิอาระเบียขอเชียร์ให้ซาอุชนะขาดและมันชินี่ล้างแค้นแทนนักบอลอิตาลีที่เคยโดนเกาหลีใต้ทำเจ็บตอนบอลโลกปี สองพันสอง นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซาอุเขาเล่นดีนะยิ่งเลือกมาเจอด้วยวิธีแบบนี้รับรองได้เลยว่าแผนที่เกาหลีใต้วางไว้จะยากขึ้นกว่าที่คิดหลายเท่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะแก้กฎใหม่นะทีมไหนที่เข้ารอบทุกๆรอบให้ใช้วิธีจับฉลากซึ่งต่อไปจะไม่มีทีมไหนเล่นเพื่อหนีทีมอื่นๆอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตอนเกาหลีใต้เจอกับจอร์แดนก็ว่าแปลกๆแล้วนะคือพลาดแบบไม่ควรจะพลาดหลายจุดมากมีอย่างที่ไหนบอลระดับนี้ในนัดเดียวมีโอนโกตั้งสองลูกฝั่งเกาหลีใต้คนสกัดเข้าประตูตัวเองก็เป็นกองหลังบาเยิร์นด้วยนะลีคังอินแห่ง เปเอชนีบุกเดี่ยวไปหน้าประตูจอร์แดนโล่งๆก็มาดันเลี้ยงไปเลี้ยงมาเหมือนไม่อยากจะยิงรอกองหลังจอร์แดนวิ่งมาเติมซะงั้นเหมือนต่างคนต่างก็ไม่อยากเป็นที่หนึ่งของสายเลย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ น่าสมเพชมากงานนี้ลาวดิ้นพลาดหนักมาก อิจฉาไทยแซแรงทีมไหนอวยกันเวอร์วังหลังทะลุ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ ล่าสุดควันหลงของการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย กลุ่ม เอฟ ทีมชาติไทย อันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกเสมอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย อันดับที่ ห้าสิบหก ของโลก ศูนย์ต่อศูนย์ ช้างศึกเก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนน เข้ารอบ สิบหก ทีม เป็นอันดับสองของกลุ่ม เอฟ ส่วนซาอุเป็นแชมป์กลุ่มมี เจ็ด คะแนน ล่าสุดวันชิวๆเพจกีฬาชาวลาวที่มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสาม หมื่นคนได้ออกมาโพสต์ลอยๆโดยระบุว่านักกีฬาเขาก็ดีใจเป็นธรรมดาแต่พวกอวยทีมตัวเองเข้ารอบ สิบหก ทีมได้ก็เหลือเกินนักข่าวบางทีมก็โม้เก่งเกินต้านเขาจะไม่เชียร์ก็เพราะพวกอวยเวอร์วังนี่แหละไม่บอกก็รู้ว่า เอฟ ซี ประเทศไหน โดยประเด็นดังกล่าวกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากโดยบรรดาชาวเน็ตต่างวิเคราะห์และได้ตั้งข้อสงสัยหรือการที่เพจดังกล่าวออกมาโพสต์เนื้อหาคล้ายจะแซะหรือเสียดสีผลงานของลูกทีมมาสดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยหรือไม่ล่าสุดตอนนี้มีกลุ่มแฟนบอลไทยตลอดจนนักเลงคีย์บอร์ดเลือดสยามจำนวนมากพากันเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์จนล้นทะลัก ขณะที่เพจลาวมองไทยสื่อ เฟซบุ๊ก ที่มักลงข่าวความเคลื่อนไหวภายในประเทศลาวก็ได้โพสต์อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดระบุนักข่าวกีฬาของลาวด่ากองเชียร์กับนักข่าวกีฬาของประเทศไหนไม่ออกชื่อประเทศแต่ทัวร์ไทยกำลังไปลงแล้วหลังเป็นประเด็นดราม่าทางเพจต้นเรื่องก็ได้โพสต์เคลื่อนไหวชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวอีกครั้งเป็นภาษาท้องถิ่นซึ่งพอจะถอดใจความได้ประมาณว่า เปรียบผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจคล้ายคนมึนก่อนจะบอกว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อคือนักข่าวบางประเทศดูจะชอบออก action over เกินไป สิบหก ทีม สิบหก ประเทศไม่ได้เจาะจงชาติไหนทั้งสิ้น สำหรับ สิบหก ประเทศที่สามารถตีตั๋วเข้ามาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ประกอบด้วย กาตาร์ ทาจิกิสถาน ออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน ซีเรีย อิหร่าน ยู เอ อี ปาเลสไตน์ อิรัก ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย บาห์เรน เกาหลีใต้ จอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย และทีมชาติไทย โดยนอกจากนี้ยังมีเพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าเกรียนเจลีกได้พูดถึงประเด็นที่คนลาวว่าให้ทีมชาติไทยว่าต้องเป็นคนที่เซ็งเคร่งขนาดไหนกันที่จะกล้าว่าคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จโดยที่ตัวเองไม่ได้แม้เสี้ยวขี้เล็บเขาเลยไม่ได้โกรธเลยนะเวลาเห็นอะไรแบบนี้แต่สมเพชมากกว่าเออแล้วจะให้รักคนประเทศนี้ได้ยังไงกัน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีแฟนๆต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์แรกบอกว่า หัดชื่นชมกับคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่แซะว่าเขาไม่เชียร์อย่าสารแหน่บ้านเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็เข้ารอบสิบหกอ่ะเนาะถึงโมได้ไม่ได้ไปเล่นกันแบบนี้แหละไม่มีอะไรให้โมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีปัญญาไปแข่งรอบสุดท้ายให้ได้ก่อนค่อยมาปากดีนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจมปลักอยู่กับความอิจฉาต่อนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเพราะแบบนี้ไงถึงตามคนอื่นไม่ทันสักทีมัวแต่คิดแบบนี้น่าสงสารเขานะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้ได้ครึ่งของไทยก่อนนะครับนักข่าวลาวเป็นแบบนี้หรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระดับเอเชียเล็กไปสำหรับลาวเพราะลาวมันต้องเตะระดับกาแล็กซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมคุณได้เล่นหรือยังสภาพไม่แหกตาดูตัวเองก่อนเลยไม่มีความเจียมตัวกากก็หุบปากไปซะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกกี่ปีพวกคุณถึงจะได้เข้าร่วมได้แต่ฝันไปก่อนละนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตลบตะแลงแบบนี้ไม่แมนเลยจะพูดจะแซะก็ให้มันกล้าๆหน่อยสิเป็นผู้ชายหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศตัวเองไม่มีปัญญาแม้แต่ร่วมแข่งรายการนี้ยังจะมีหน้าไปแซะเขาอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่างน้อยประเทศเราก็ได้ดีใจได้เชียร์ได้ภูมิใจได้เห็นประเทศกากๆอิจฉาเล่นเห็นประเทศห่วยๆอกแตกตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากล้าหน่อยนะครับพูดถึงทีมชาติไหนครับคิดว่าหมายถึงไทยแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้เข้ารอบก็ต้องโม้สิจะให้ร้องไห้หรอชอบแซะคนอื่นเขาเอาเวลาไปพัฒนาประเทศตัวเองดีกว่าจะได้เจริญเท่าเขานะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พัฒนาประเทศตัวเองก่อนเถอะค่อยแซะคนอื่นน่าสมเพชคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสารเขาเนาะทีมชาติเขาไม่มีวันทำให้เขาได้ภูมิใจหรือได้โม้เหมือนเรานะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผลงานทีมชาติเขาก็ไม่ได้ดีกว่าเลยเผลอๆห่างกันราวฟ้ากับเหวยังจะกล้าแซะงงกับคนพวกนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โถเอ้ยอยู่แบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะก็ทีมเขาเข้ารอบด้วยตัวเองไม่ได้ไปโกงใครมาคงจะอีกนานนะขยันเข้าไว้วันหนึ่งคงจะถึงคิวคงจะอีกชาติหน้าละจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แทนที่เห็นเขาประสบความสำเร็จจะดีใจกับเขาบ่งบอกถึงการศึกษาว่าสำคัญมากจริงๆท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ